ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมห้าค่ำเดือนสิบ ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ดวงดีอุปสรรคน้อยลงความสำเร็จกำลังเข้ามา การเงินมีรายได้เข้ามาแต่อาจต้องหมดเงินไปกับบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันดี คนโสดเริ่มปลงกับความรักรอมานานก็ยังไม่สมหวังสักที สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันอังคาร การงาน เหนื่อยจนหมดแรงขออย่าท้อ ลุกขึ้นสู้จะพบกับความสำเร็จ การเงินดีขึ้นจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ความรักคนมีคู่อุปสรรคที่ผ่านมาจะทำให้เข้าใจกันและรักกันมากขึ้น คนโสดเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้ เพราะดวงยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักแท้ในช่วงนี้ สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันพุธ การงาน อุปสรรคปัญหาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงิน การลงทุนธุรกิจมีโอกาสดี มีกำไรและรายได้เข้ามา ความรักคนมีคู่ยิ่งนานวันความรักยิ่งหวานชื่น คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดน สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานที่รับผิดชอบมีโอกาสประสบความสำเร็จ การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ต่างฝ่ายต่างเก็บความรู้สึกไม่ยอมบอกรักกัน แต่จริงๆแล้วยังรักกันดีอยู่ คนโสดชีวิตตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะมีชีวิตคู่อยู่เป็นโสดต่อไปดีแล้ว สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่มีโอกาสสมหวังแต่จะเหนื่อยเพราะต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก การเงินมีเงินก้อนเข้ามาแต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเป็นก้อนเช่นกัน ความรักคนมีคู่ทะเลาะเพราะความคิดไม่ตรงกันบ้างแต่ลึกๆแล้วยังรักกันไม่เปลี่ยนแปลง คนโสดโสดมานานอย่าเพิ่งถอดใจเพราะช่วงนี้มีดวงได้พบรักแบบไม่คาดฝัน สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันเสาร์ การงาน ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แนะนำทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เสริมดวงชะตาให้ดีตอนนี้และเดือนหน้า การเงินราบรื่นดี หากหวังเรื่องเงินจะสมหวัง ความรักคนมีคู่ ความรักจืดจาง ความสัมพันธ์ถึงจุดอิ่มตัว คนโสดตอนนี้เฉยๆกับความรัก มีความสุขดี ไม่เดือดร้อนอะไร สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน สิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจกังวลใจจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินต้องเตรียมเงินสำรองให้พร้อมเพราะรายจ่ายกำลังจะมา ความรักคนมีคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี คนโสดมีคนเข้ามาจีบเป็นคนจริงจังและเป็นคนดีอีกด้วย สีนำโชคสีดำและสีม่วง สีไม่เป็นมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขเก้า